สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกุมภ์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านด้วยนะครับก็ขอให้มีความสุขสมหวังในความรักแล้วก็เป็นปี 2565 ที่ดีนะครับ ก็มาเริ่มดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ในเดือนมกราคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Devil เข้ามานะครับใครหลายคนในที่นี้เคยรู้สึกเหมือนกับการที่เรากำลังทำสิ่งดีๆไหมครับเช่นการกินไอติมรูปไอศครีมเนี่ยเห็นไหมว่าเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามอ่ะเราก็ไม่คิดว่าการกินไอศครีมหรือว่าการรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันจะเจ็บปวดเสียใจ เพราะฉะนั้นไพ่ Devil ใบนี้บอกทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์หมายท่านว่าเหมือนกับคุณเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในสิ่งดีๆมาตลอดเราไม่คิดว่าเขาจะโกหก นะครับเราไม่คิดว่าจะถูกทำร้ายหรือเสียใจเรื่องความรักเลยเพราะฉะนั้น Devil ในที่นี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์เลยว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะรักคนที่เขาทำร้ายเราอาจจะไปรักคนที่เขาทำให้เราเจ็บปวดหรืออาจจะเหมือนกับอยู่ในช่วงของความรักที่ยังมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือการเริ่มต้นใหม่ที่เหมือนกับเรากลัวว่าจะเจ็บปวดเสียใจอีกแต่เรายังเหมือนกับมองว่าไอติมไอเนี้ยมันก็คือไอติมอะนะครับหมายความว่าเราก็ยังมองว่าความรักมันคือสิ่งที่สวยงามอะแม้มันจะต้องเจ็บแม้มันต้องเสียใจบ้างนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขอตอบว่าคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยนะครับเขาอาจจะเคยทำมีความรู้สึกดีๆนะครับมอบให้แก่กันเขาอาจจะเคยมีความรู้สึกที่เหมือนกับตักไอติมมาให้หมายความว่าเขาอาจจะเคยทำสิ่งดีๆร่วมกันเคยผ่านสิ่งดีๆมากันมาตั้งมากมายคุณอาจจะรู้จักเขานะครับตั้งแต่ตอนที่เขาแบบ เริ่มต้นแบบมีปัญหานะครับพันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันช่วยเหลือดูแลกันเราก็เลยไว้ใจว่าเนี่ยความรักมักจะเป็นสิ่งที่สวยงามเราเชื่อว่าเขาจะรักเราเราเชื่อว่าเขาจะทำเหมือนกับช่วยเราทำในสิ่งที่สวยงามช่วยเราทำในการที่ให้ความรักของกันและกันเนี่ยมันดี แต่กลับกลายเป็นว่าไพ่ขึ้นมา Devil อ่ะเหมือนเราพยายามตักไอศครีมเห็นไหมครับพยายามทำอยู่ฝ่ายเดียวแต่กลับถูกเขาเนี่ยมองว่าเราผิดมองว่าเราไม่ดีแต่เราทำด้วยใจประมาณนั้น เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Nine of Wands หรือไพ่เก้าไม้เท้าขอทำนายความรักของชาวราศีกุมภ์หลายท่านเลยว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับหมดแรงกับความหวังที่คิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่รอคอยเขาสักคนหนึ่งอยู่ว่าคนที่เขาเผลอทำร้ายเรานะครับคนที่เขาเข้าใจเราผิดหรือคนที่เขานอกใจเราหรือมีปัญหากันเนี่ยนะครับมีคนอื่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราหวังว่าเขาจะเห็นว่าการกระทำที่เราทำไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย นะครับก็ทำไปเพื่อดูว่าเนี่ยความรักของเราเนี่ยจะมีปลายทางไหมความรักของเราเนี่ยยังจะพอมีหนทางกลับมาคืนดีกลับมารักกันอยู่หรือเปล่า เพื่อนก้าวไม้เท้าใบนี้ขอตอบเลยว่าชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยคงเหมือนกับพยายามทำให้สิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้นอาจจะอยากให้เขาสักคนหนึ่งเนี่ยกลับมาเข้าใจคุณกลับมาคิดถึงจิตใจเราบ้างกลับมารักกลับมาคิดถึงกลับมารู้สึกว่าเหมือนกับชาวราศีกุมภ์เนี่ยรอคอยเขาอยู่นะ แต่กลับกลายเป็นว่าไพ่เก้าไม้เท้าหมายความว่าเราพยายามจุดเทียนอยู่ฝั่งเดียวอะกลับกลายเป็นว่าเราอยู่รออยู่ฝ่ายเดียวคิดถึงเขาอยู่ฝ่ายเดียวรักอยู่ฝ่ายเดียวพยายามทำอยู่ฝ่ายเดียวพยายามรักษาความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวแต่เขากลับกลายเป็นว่ามองเราไม่ดี มองเราผิดมองเราว่าเราไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้มองเราว่าเราเหมือนกับทำทุกอย่างไปเนี่ยกลับกลายเป็นปัญหา ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้ขอตอบเลยว่าใครก็ตามที่เลิกราคนรักกันไปไม่ว่าจะมีปัญหากันนะครับหรือมีคนอื่นเข้ามาหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเราทำมานานแล้วนะเรารอคอยเขามานานแล้วนะเราพยายามทำสิ่งดีๆมาตลอดเลยนะเราก็หวังว่าเขาจะคิดถึงหรือหันมามองเราหรือกลับมาหาเรา นะครับเข้าใจในสิ่งที่เราทำก็เพียงพอแล้วเราอาจจะหวังเขาแค่นี้ด้วยซ้ำไป หรืออาจจะไม่อยากให้เขากลับมาหรอกแต่อยากให้เขาเข้าใจหรือคิดถึงสิ่งดีๆที่เราทำลงไปบ้างให้เขาสำนึกผิดบ้างประมาณนั้นน่ะ ไพ่ใบต่อมานะครับ ขึ้นมาว่าไพ่8เหรียญ ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าคนหลังคุณเนี่ยเขารู้นะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจทำเพื่อเขาอะเพราะจึงขอตอบว่าตอนนี้เขามองมาที่คุณเนี่ยนะครับ9ไม้เท้ากับไพ่8เหรียญ ทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้ขอตอบไปว่าตอนนี้เขามองมาที่คุณแล้วหมายความว่าเขาอาจจะมีการแอบส่งแอบมองผ่านทางโซเชียลอาจจะเอา account อื่นมามองนะครับอาจจะเหมือนกับให้คนอื่นถามไถ่ผ่านคนอื่นนะครับหรือให้คนอื่นดูให้ นะครับถามผ่านคนอื่นนะครับว่าเราเป็นยังไงบ้างอยู่ดีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่8เหรียญกับ9ไม้เท้าหมายความว่าเขารู้นะว่าตอนนี้คุณยังเหมือนเดิมเลยเขายังมองว่าชาวราศีกุมภ์ท่านยังคงทำสิ่งดีๆให้กับเขาเสมอยังคงมีคุณค่ายังคงเชื่อมั่นในตัวเขากลับไปคุณก็ยังรักเขากลับไปคุณก็ให้อภัยเขาเสมอ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าคุณเป็นกับผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งคนรักคนหนึ่งที่รักเขาแล้วก็ทำด้วยใจอ่ะพยายามทำสิ่งดีเพื่อเขามาตลอดเขารู้นะว่าคุณรักเขามากแค่ไหน นะครับและทำสิ่งดีกับเขามาเนี่ยมากแค่ไหน แต่เห็นไหมครับเขาอาจจะทำอะไรผิดไปเขาอาจจะมองคุณว่าเป็นปัญหาเขาอาจจะเข้าใจคุณผิดหรือไปหลงคนอื่นหรือมีการนอกใจหรือมีคนอื่นหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือมองเป็นปัญหา แต่เห็นไหมครับสิ่งที่คุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย นะครับเขารู้นะขอตอบว่าเขารู้แน่นอนเขาสัมผัสได้เลยว่าคุณเนี่ยทำด้วยจิตใจทำด้วยหัวใจอะแต่คุณอาจจะเจ็บตรงที่ว่า เขามองเราผิดเขาทำร้ายจิตใจเราเขาโกหกหลอกลวงเราหรืออาจจะเหมือนกับทำไม่ดีกับเราหรือว่า หลอกรักเราที่เราไปช่วยเหลือเขารักเราที่เราทำดีกับเขารักเราที่เหมือนกับเราดูแลช่วยเหลือเขาประมาณนั้นน่ะ แต่พอเขามีความสุขเขากลับทิ้งให้เรารอเขากลับทิ้งให้เราคิดถึงเขากลับทิ้งความรู้สึกความรักไว้กับชาวราศีกุมนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาเลย สำหรับใครก็ตามเลิกราคนรักกันไปเกิน9เดือนถึงปีนึงเนี่ยขอตอบว่าไพ่ The Hermit ครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดไพ่ The Hermit หมายความว่าเรื่องราวที่คุณทำไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าคุณรอคนรักเกิน1ปีผมขอทำนายแบบนี้เลยนะชัดเจน เขาไม่กลับมาแล้วเพราะเขามองว่าคุณอาจจะเหมือนกับอยู่ได้ตามปกติหรือคุณอาจจะไม่กลับไปแล้ว นะครับทั้งหมดทั้งมวลชาวราศีกุมเองอาจจะไม่กลับไปหาเขาแล้วถ้าเกิดเลิกรากันไปเกิน1ปี แต่ถ้าเกิดไม่เกิน1ปีไม่เกิน9เดือน นะครับคุณอาจจะคิดว่าสิ่งที่คุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นไพ่ The Hermit อะ พอคุณออกมาอยู่ได้ตามปกติพอคุณออกมาจากปัญหาพอคุณแบบว่าพยายามจุดเปลวไฟพยายามจุดเทียนนะครับพยายามให้ความหวังพยายามให้โอกาสเขาแล้วกี่ครั้งแล้วอะนะครับคิดว่าเขาจะคิดถึงคิดว่าเขาจะกลับมาคิดว่าเขาจะเลือกเราคิดว่าเขาจะรักเราอะแต่สุดท้ายเรารอเขามานานแล้วเขาไม่มาสักทีนึง เพราะฉะนั้นเกิดใครเลิกราคนรักกันไปไม่เกิน9เดือนถึง1ปีขอตอบว่า The Hermit ครับ จะมีการมองเห็นจะมีการส่งข้อความจะมีการกลับมาเห็นตัวหนังสือไหมครับเห็นสมุดบันทึกไหมจะมีอ่านข้อความจะมีเรื่องราวนะครับที่เขากลับมาเห็นคุณค่ากลับมาอ่านเรื่องราวกลับมาอ่านหนังสือเล่มเก่าอ่ะ เพราะฉะนั้น The Hermit ใบนี้จะเห็นว่าหนังสือเล่มเดิมๆเลยที่เขาอ่านกี่ครั้งเนี่ยก็ไม่เคยเบื่อ อ่านเฉพาะตอนกลางๆที่คุณทำดีกับเขาที่คุณรักเขานั่นแหละ นะครับแต่เขาไม่อ่านตอนจบอะ เพราะฉะนั้นคุณสองคนเหมือนกับหนังสือเล่มเก่าที่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างอ่านหนังสืออ่านมีเรื่องราวดีๆกันมาตั้งมากมายนะครับมีเรื่องราวดีกันตรงกลางเรื่องที่มีสิ่งดีให้แก่กันคุณอาจจะเคยช่วยเหลือเขาเขาอาจจะเคยบอกรักคุณเขาอาจจะเคยไปเจอคุณไปเคยกินข้าวกับคุณ นะครับเคยเลี้ยงข้าวเคยทำสิ่งดีๆด้วยกัน นะครับเคยมีความสุขเคยยิ้มกันเคยคุยกันแล้วสบายใจอ่ะเคยมีสิ่งเหล่านี้มาก่อน แต่เห็นไหมครับ ตอนจบมันอาจจะไม่น่าอ่านตอนจบมันอาจจะไม่น่าฟังแต่เขาอาจจะกลับมาอ่านตามกลางเรื่องอีกครั้งหนึ่งเขาอาจจะกลับมากลางเรื่องอีกครั้งหนึ่งเพราะนี่คือเป็นหนังสือเล่มเก่าที่คุณสองคนยังผูกใจกันยังรักกันอยู่นั่นเอง ถึงทำนายให้เลยครับว่าใครเลิกลาคนรักกันไปไม่เกิน9เดือนถึง1ปีจะกลับมาเข้าใจจะกลับมาอ่านหนังสือจะกลับมาคืนดีกันจะกลับมาเป็นเรื่องราวดีๆให้แก่กันเพราะคุณเนี่ย นะครับทำสิ่งดีๆให้กับเขาไว้นั่นเอง นะครับทำสิ่งดีๆทำความรักทำอะไรด้วยหัวใจทิ้งไว้กับเขานั่นเองเขาอาจจะมีการที่หลงผิดเข้าใจคุณผิดอะแต่เขาจะกลับมาอ่านหนังสือกลับมาคิดถึงคุณกลับมามองคุณกลับมาแอบมองแอบส่งคุณนั่นแหละ นะครับเพราะเขาเรื่องราวดีๆที่ทิ้งไว้กลางเรื่องนั่นเองก็ขอตอบไปก่อนเลยว่าไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Eight of Wands หรือไพ่แปดไม้เท้า นั่นหมายถึงว่าชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยตอนนี้เหมือนกับคุณเองถามว่าเป็นยังไงบ้างเราเองไม่ได้โกรธเขาเลยนะแทบจะเหมือนกับปล่อยวางเขาไปด้วยซ้ำแล้วเหมือนกับเราเองก็เหมือนกับ ปล่อยวางตัวเองออกมาหลุดพ้นตัวเองออกมาอยากจะออกมาจากความสัมพันธ์อย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแปดไม้เท้าที่นี่ขอตอบเลยว่า คุณอาจจะออกมาแล้วนะครับใครเลิกราคนรักไปเกิน8เดือนหรือ5เดือนนะครับหรือ6เดือนหรือ9เดือนหรือ8เดือนหรือ1ปีเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจที่จะออกมาแล้วแต่เหมือนกับ8ไม้เท้าหมายความว่าเราไม่ได้คิดโกรธเคืองเขาเลยนะให้อภัยเขาด้วยซ้ำเพราะเราทำทุกอย่างเนี่ยทำด้วยหัวใจอะ ทำด้วยความรักทำด้วยความรู้สึกทำด้วยความเชื่อใจมั่นคงแต่เขาอาจจะทำร้ายคุณเขาอาจจะหลอกคุณโกหกคุณหรือทำร้ายคุณหรือทำไม่ดีกับคุณน่ะ แต่เห็นไหมครับคุณเหมือนกับคนที่ทำโดยที่ไม่ได้หวังผลทำอะไรไปด้วยหัวใจอะ และสุดท้ายพอคุณออกมาปุ๊บขอทำนายเลยครับไพ่8ไม้เท้ากับไพ่ The Hermit ขอตอบว่าคนรักที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นคนที่เขาทำผิดกับคุณหรือโกหกหรือนอกใจคุณเนี่ยหรือทำให้คุณไม่ดีเนี่ยทำไม่ดีคุณไว้แต่คุณทำดีมาโดยตลอดทำกับเขาด้วยหัวใจเนี่ยเขาจะกลับมานึกถึงเขาจะกลับมาหาคุณเขาจะกลับมาติดต่อ ขอตอบว่าจะมีการติดต่อกลับมานะครับอาจจะเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความช่วยเหลือหรือเรื่องที่ต้องตกลงต้องเคลียร์กัน นะครับแต่ว่าแน่นอนเขาจะแอบมองแอบส่งเขาจะหาทางติดต่อคุณเขาจะหาทางกลับมาแต่อยู่ที่ว่าคุณนั่นแหละ นะครับแปดไม้เท้าอะอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยออกมาแล้วเนี่ย นะครับหลุดพ้นแล้วเนี่ยคุณอยากจะกลับไปหาเขาอีกไหมเพราะคุณค่อนข้างจะรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินรู้สึกเหมือนกับพยายามเต็มที่เหลือเกิน ทำดีที่สุดแล้วเหลือเกินกับที่มันผ่านมาแหละ นะครับคุณคงทำไปด้วยความรักทำไปด้วยหัวใจทำไปด้วยความจริงใจอะแต่เขาอาจจะทำร้ายคุณอาจจะทำอะไรที่มันผิดไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นทำนายเลยครับชาวราศีกุมภ์ท่านไพ่ขึ้นมาเดือนมกราคมว่า Eight of Wands หรือ1ไม้เท้า ขอตอบว่าความรักของชาวราศีกุมภ์ท่านผมขอตอบว่าถ้าเกิดเลิกรากันไปหรือมีปัญหากันเนี่ยจะกลับมาเชื่อมั่นจะกลับมาเชื่อใจกันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะการกระทำของชาวราศีกุมภ์นั่นเอง จะเห็นภาพของมืออันนึงที่กำลังจุดเทียนอยู่เห็นไหมครับ ขอตอบแบบนี้เลยว่าชาวราศีกุมภ์คนรักของคุณเขาจะกลับมาเชื่อมั่นกลับมาเชื่อใจเพราะคุณคือความมั่นคงของเขาคุณคือคนที่ทำดีเขามากที่สุด คนคือคนที่เหมือนกับพยายามจุดไฟพยายามเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะคอยช่วยเหลือเขาคอยดูแลเขาคอยแก้ปัญหาเขาอะแต่เขาอาจจะเป็นคนที่คอยดับเทียน นะครับอาจจะเป็นคนที่เผลอพลั้งทำร้ายคุณไปอ่ะ แต่เห็นไหมครับเพราะการกระทำของคุณเพราะสิ่งดีๆที่คุณทำลงไปนั่นแหละมันเลยส่งผลต่อตัวคุณเองว่าเขาจะกลับมาเชื่อมั่นจะกลับมาหาคุณเพราะคุณคือความมั่นคงคนที่ดีที่สุดของเขาอะแต่เห็นไหมครับอาจจะกลับมาเพราะภายนอกอาจจะกลับมาเพิ่งรู้ตัวอาจจะกลับมาเพราะมันสายเกินไป นะครับหรืออาจจะกลับมาตอนที่คุณอาจจะอยู่ได้แล้วเนี่ยเห็นไหม The Hermit กับแปะไม้เท้าอะ อาจจะกลับมาตอนที่ชาวราศีกุมภ์อยู่ได้แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับมานำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ในเดือนมกราคมกันดีกว่านะครับเดี๋ยวก็ย้อนไปนิดนึงสำหรับคนที่หลุดพ้นหรือ move on เนี่ยก็ขอตอบไว้ก่อนเลยว่าคุณอาจจะอยู่คนเดียวได้แล้วออกมาได้แล้วมีความสุขความสบายใจแล้ว แต่ขอทำนายไว้ก่อนเลยนะว่าอาจจะยังไม่ได้เจอความรักใหม่แต่เริ่มหลุดพ้นเริ่มเจอความสุขเริ่มมีการเงินการงานที่ดีแล้วเริ่มมีชีวิตที่มีความสุขแล้วไม่ต้องไปนั่งทำอะไรเหมือนกับเจอหลอกเจอลวงเจอโกหกอะไรอย่างเงี้ยอีกแล้วหรือเจ็บปวดเสียใจหรือเหนื่อยอีกแล้วนั่นเองเพราะทำดีสุดแล้วนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับในเดือนมกราคมไพ่ขึ้นมาว่า Queen of Wands เนี่ย ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าเหมือนกับคุณเป็นพระราชาเนี่ยราชินีถือไม้เท้าอ่ะคือคุณทำดีสุดแล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าพยายามเชื่อมั่นตัวเองไว้นะครับอย่าทำร้ายตัวเองอีกคุณห่วงเขาเต็มที่แล้วจนตัวเองมันเจ็บปวดไปหมดแล้วอะเพราะฉะนั้นลองอยู่นิ่งๆลองเบรกลองดูซิว่าเขาจะตามหาเราไหมเขาจะคิดถึงคนที่เคยดูแลเขาไหม แน่นอนครับ Queen of Wands ขอทำนายเลยว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาจะเห็นการที่เหมือนกับเขาเปลี่ยนแปลงหรือว่าเขาจะคิดถึงคุณตอนที่คุณหายไปอะนะครับคุณมีผลต่อหัวใจเขาประมาณนั้นน่ะคุณมีผลต่อเขาอย่างมากเลยที่คอยช่วยเหลือคอยปกป้องคอยดูแลเขาจนตัวเองเนี่ยอาจจะเจ็บปวดเสียใจในวันนี้แต่เห็นไหมครับ คุณหลุดพ้นแล้วกับสิ่งที่คุณทำดีสุดแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่ารักตัวเองบ้างแคร์ตัวเองบ้างหรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ลองดูซิลองนิ่งเฉยดูซิลองมาอยู่ในที่ของเราดูซิลองโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินดูซิมันจะดีกว่าเยอะ นะครับไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่าอัศวินถือดาบหรือ Knight of Swords ขอทำนายว่าไพ่ใบนี้บอกว่าชาวราศีกุมภ์ท่านคนรักของคุณเนี่ยในเดือนมกราคมเนี่ยจะมีการส่งข้อความแต่เขาไม่รู้จะส่งข้อความอะไรมาหาคุณดีเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องพูดอะไรกับคุณดี นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเขาอาจจะรู้สึกว่ามีปัญหาอยู่หรือทำร้ายคุณไปหรือทิ้งคุณไปอย่างเจ็บปวดอ่ะเขาเลยไม่รู้เขาจะกลับมายังไงอ่ะ หรือคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับเคยพยายามตามหาเขาเคยพยายามส่งข้อความไปหาเขาอะ แต่เห็นไหมครับส่งข้อความไปแล้วเขาไม่อ่านก็มีส่งข้อความไปแล้วเขาไม่ตอบก็มี เพราะฉะนั้น Knight of Swords ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าให้หยุดซะให้ออกมาพักซะให้ออกมานิ่งเฉยซะแล้วดูว่าเนี่ยเขารักเราหรือเปล่าเห็นเรามีค่าหรือเปล่า รักเราจริงจังกับเราหรือเปล่า นะครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะครับหรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าคนที่ทะเลาะคนรักก็ตามนะครับคนโสดผมก็ทำนายให้แล้วว่าออกมามีความสุขเรื่องงานเรื่องเงินไม่ได้ทำนายคนโสดว่ามีความรักใหม่หรืออะไรเข้ามานะครับแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ลองออกมาก็จะเจอความชัดเจนมากขึ้นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเลิกลากันไปออกมาเขาก็จะกลับมาเห็นไหมครับเห็นคุณค่ากลับมาอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่ามันจะสายเกินไปหรือเปล่า นะครับเหมือนเขากำลังหาทางกลับมาหาทางส่งข้อความมาเนี่ยนะครับหรืออาจจะมีการติดต่อเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องที่ต้องเคลียร์กันอยู่ นั่นเองในเรื่องของอัศวินถือดาบนะครับ ไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่าไพ่8ถ้วยหรือว่า Eight of Cups ไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์เหมือน EP ที่แล้วเลยครับว่าทำไมคนหนึ่งคนถึงเลือกเดินออกไปจากเราทั้งที่เราอยู่ที่เดิมมาตลอด เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคุณไม่ต้องไปหาคำตอบแล้วนะครับเพราะเห็นไหมครับตอนนี้เหมือนคุณทำทุกอย่างแล้วอะ เขาต่างหากแหละที่ต้องหาทางกลับมาหาคุณนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับไพ่ใบสุดท้ายนะครับขึ้นมาว่า The Fool เข้ามานะครับคือบทสรุปความรักของชาวราศีกุมภ์หลายท่านเลยว่าดวงชะตาของคุณอาจจะเป็นคนโสดก็จริงแต่ The Fool เข้ามา1ไม้เท้าเข้ามากับไพ่8เหรียญเห็นไหมครับ เป็นคนโสดที่มีความสุขเป็นคนโสดที่มีการงานการเงินที่ดีขึ้นโสดสวยและรวยมากนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่คือบทสรุปความรักของชาวราศีกุมภ์หลายท่านเลย แต่ใครก็ตามถ้าเกิดรู้สึกว่ามีปัญหาความรักก็ขอตอบว่าจะหลุดพ้น นะครับก็จะมีความสุขความสบายใจมากขึ้น กับตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นนั่นเองหลุดพ้นจากความเจ็บปวดสักทีหนึ่งประมาณนั้นนะครับ มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีกุมภ์กันดีกว่านะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า1ไม้เท้าก็ขอตอบว่าเขายังเห็นคุณมีค่าอยู่นะเขายังรักคุณอยู่นะเขายังต้องการคุณอยู่นะแต่เขาอาจจะเผลอพลั้งปล่อยมือนะครับปล่อยคุณไปอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรไปด้วยอารมณ์นั่นแหละเจ้าชู้หรือว่า The Devil อ่ะอาจจะนอกใจอาจจะทำผิดอาจจะโกหกหลอกลวงคุณน่ะแต่เห็นไหมครับพอเขาทำแบบนี้คุณไว้อ่ะเขาก็จะได้รับสิ่งนั้นคือการที่เหมือนกับเขาไปเจอคนหลอกลวงเหมือนกันเจอคนโกหกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอตอบว่าคนรักของชาวราศีกุมภ์เขาอาจจะเจ้าชู้หรือนอกใจหรือทำอะไรที่มันทำร้ายคุณหรือว่าทะเลาะกันด้วยอารมณ์อ่ะแต่สุดท้ายเห็นไหมครับ เขาจะกลับมาเชื่อมั่นเขาจะกลับมาเป็นคนดีคนเดิมของคุณเพราะไม่มีใครรักเขาเท่ากับคุณนั่นแหละ นะครับหรือเจอทำร้ายมาเหมือนกันหรือเจอคนโกหกเหมือนกันประมาณนั้น เพราะฉะนั้นแปดไม้เท้าขอตอบเลยว่าจะมีการติดต่อมาครับอาจจะเป็นการติดต่อเพื่อเคลียร์การติดต่อเพื่อเคลียร์เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องต่างๆนานาด้วยกันนะครับหรือมีอะไรที่มันติดค้างกันอยู่นั่นเอง นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ Oracle นะครับผมแนะนำชาวราศีกุมภ์ว่า nonsense นะครับ ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าถึงเวลาที่ต้องเงียบแล้วถึงเวลาที่ต้องเหมือนกับไม่ต้องพูดอะไรแล้ว นะครับหยุดพูดได้แล้วนะครับคุณอาจจะเหมือนกับเอาความรู้สึกของคุณเนี่ยเป็นที่ตั้งนะกันว่าถ้าเกิดเขารักเรารู้สึกรักเราจริงๆเนี่ยลองใช้ความเงียบนะครับแล้วก็ดูว่าเนี่ยเขาจะกลับมาหรือเปล่าหรือเขารักเราแค่ภายนอกรักเราแค่ตอนไม่มีใครรักเราแค่ผลประโยชน์หรือเปล่า นั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีกุมภ์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ